สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน ปี 2022 นะคะ มีหลายคนถามเราว่าโควิดในสหรัฐอเมริกาไม่มีแล้วหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะ เราคิดว่าเขาคงเบื่อกันแล้วล่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครที่จะรายงานข่าวเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดเคสใหม่ทั่วประเทศนะคะ รวมทั่วประเทศต่อวันอยู่ที่ประมาณ 30,000 เคสต่อวัน ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้มากเมื่อเทียบกับนะเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่เล่นกันวันละล้าน เล่นกันวันละเป็นหลายๆแสนนะคะณตอนนี้ average ก็คือทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 30,000 เคสต่อวันนะคะ แล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตน้อยลง อาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนนั้นได้รับการฉีดวัคซีน แล้วก็ booster เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีคนถามเรื่อง immigration reform มันไปถึงไหนแล้วนะ ก็บอกว่าเรื่องข่าวคราวของ Amnesty หรือว่าการทำนิรโทษกรรมยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ แต่ว่าทาง USCIS ก็ประกาศว่าเขาจะเริ่มให้ work permit เร็วขึ้น หมายความว่าใครที่ submit application จะได้รับ work permit หรือว่าใบอนุญาตทำงานเร็วขึ้น เพื่อที่ว่าเขาก็ต้องการให้เศรษฐกิจมัน boost นะ หมายความว่าให้คุณออกไปทำงานให้เร็วยิ่งขึ้นนะ จะได้มีประชาชนช่วยกันทำงานเสียภาษีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาชายแดนนะ worse มากท่านผู้ชมแย่หนักกว่าเดิมอีก เพราะว่ามีผู้อพยพชาวยูเครนนะคะ เขาสามารถที่จะหนีออกมาจากยูเครนได้ แล้วก็เดินทางมารอที่ชายแดนเม็กซิโก ตอนนี้เป็นหลายพันคนนะคะ เนื่องจาก Biden administration นั้นประกาศว่าจะรับผู้อพยพนะคะ หรือผู้ลี้ภัยชาวยูเครนประมาณ 100,000 คนให้เข้ามาในสหรัฐอเมริกา แต่ตอนนี้มันยังไม่มี implementation ยังไม่มีอะไรออกมา หลายคนก็ไปยืนรอที่ชายแดนเม็กซิโกเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะขอเข้ามาในสหรัฐอเมริกา แล้วตอนนี้ก็มีรายงานว่าพาสปอร์ตยูเครนหายเยอะมากนะ หลายคนโดนขโมยเพราะว่าตอนนี้เขาขายพาสปอร์ตยูเครนกันในตลาดมืด แบบโจงครึ่มเลยนะ ราคาสูงมากเพราะทุกคนหลายคนอยากมีพาสปอร์ตยูเครน เพราะว่า จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้มามั่วมาขอเป็นผู้ลี้ภัยมาขอเป็นอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าตอนนี้ลงขายกันในตลาดมืดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เคสนะที่อยู่ในศาล immigration มันอยู่ที่ประมาณ1,700,000 เคสนะคะ มันเยอะมากทั่วประเทศนะคะ ทาง Biden administration เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการใหม่ก็คือจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปที่ชายแดนเลยนะ เจ้าหน้าที่ asylum เจ้าหน้าที่ที่เขาทำการพิจารณาในการขอลี้ภัยก็คือไปทำที่ชายแดนเลย ซึ่งถามว่าเราเห็นด้วยหรือเปล่า เราบอกเลยว่าเราไม่เห็นด้วย เพราะว่าปกติเวลาที่เราไปเป็นล่ามในศาล immigration เนี่ย เวลาที่เขาจะทำการขอลี้ภัยเนี่ย ก็จะมีท่านผู้พิพากษานะคะ จะมีทนายความของทางรัฐ แล้วก็จะมีทนายความของทางผู้ขอลี้ภัยเนี่ยมาด้วย แล้วก็เขาจะใช้เวลาในการพิจารณากันอย่างละเอียดนะคะ โดยใช้ เวลาในการพิจารณากันโดยมากก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะ แล้วผู้พิพากษาก็จะตัดสินว่าให้หรือไม่ให้ แต่การที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปที่ชายแดน แล้วไปพิจารณากันตรงชายแดนเลยเนี่ย เรามองว่ามันเป็นอะไรที่อันตราย เพราะว่า 1 เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้มีเวลามากในการที่จะดูเอกสารเมื่อเทียบกับในการที่จะมาขึ้นศาลนะคะ 2 บางทีก็อาจจะมีเรื่องของการ sneak in หมายความว่าเนื่องจากคนที่ชายแดนมันเยอะมากในการที่จะรอในการลี้ภัย บางครั้งเขาอาจจะมีข้อผิดพลาด หรืออาจจะมีการทำกันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ให้เข้ามาให้เข้ามาอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้มีการ ดูประวัติอาชญากรรมมากนักหรืออะไรพวกนี้สำหรับเราเรามองว่าเราก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ แต่ว่าทางการเขาก็บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าเคสในศาลมันเยอะมากเกินไปนะคะ ดังนั้นก็ต้องจำหน่ายเคสออก ก็ต้องทำด้วยวิธีนี้นะคะ ต่อมา วันนี้เนี่ยเดือนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนเมษาแล้วนะคะ แล้วก็บังเอิญเมื่อประมาณวัน2วันที่ผ่านมาที่ชิคาโกมันยังมีหิมะตกอยู่เลยนะ ซึ่งอากาศมันก็มาจาก climate change นะ เรื่องของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง มันก็ทำให้เรานึกถึงเพื่อนนะคะ ที่เพิ่งจะมาอเมริกาใหม่ๆได้ไม่นานนะ เป็นเพื่อนคนไทยนะคะ เมื่อประมาณเดือน มกราคมที่ผ่านมาช่วงนั้นมันมีหิมะตกหนักในชิคาโก แล้วเราก็เรื่องของเพื่อนคนนี้ทำให้เรานึกถึงคนไทยหลาย ๆ คนที่อาจจะเพิ่งมาอาศัยที่สหรัฐอเมริกาด้วย แล้วก็อาจจะเจอกรณีคล้าย ๆ กันด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราจะเล่าให้ฟังก็คือวันนั้นมันเป็นวันที่อากาศมืดมากแล้วนะคะ แล้วก็หิมะมันตกหนัก เพื่อนเขาก็เปิดประตูรถเข้าไปแล้วก็ไปสตาร์ทรถ สตาร์ทรถเพื่อที่จะ warm รถให้รถมันอุ่นก่อนที่เราจะ เคลื่อนรถไปได้ แล้วเขาก็ใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ใส่อะไรในรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดประตู หลังจากนั้นก็ออกมากวาดหิมะนะ หิมะที่มันปกคลุมรถอยู่ทั่วรถนะคะ รวมถึงหิมะที่มันปกคลุมอยู่ข้างๆข้างๆตรงถนนอะไรเงี้ย เพื่อที่จะออกได้ง่ายขึ้นทำไปทำมาวิธีไหนก็ไม่ทราบ อยู่ๆรถมันล็อกตัวมันเองโดยอัตโนมัติค่ะ ทีนี้ไอ้ครั้นว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครมันก็ไม่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์มันดันอยู่ข้างในรถด้วย ทุกสิ่งอย่างอยู่ในรถหมดเลย นอกจากตัวเองที่อยู่นอกรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ ยุคนี้มันเป็นยุคที่ไม่มีใครจำเบอร์โทรศัพท์ใครได้นึกออกปะเพราะทุกคนเบอร์มันอยู่ในโทรศัพท์หมดอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใคร คือไอ้ครั้นจะโทรหาที่บ้าน ก็จำเบอร์คนที่บ้านไม่ได้ด้วย จะโทรหาเพื่อนก็จำเบอร์เพื่อนไม่ได้นะคะ สุดท้ายก็ มีคนให้ความช่วยเหลือโดยการเรียกบริการโทรรถนะคะ ยกรถนะ แล้วก็มาบังเอิญตอนนั้นคือโชคร้ายอีกอันหนึ่งก็คือยางเขาแบนด้วยนะคะ ก็ต้องไปเรียกบริการยกรถ แล้วก็บริการเขาเรียกว่าอะไรนะ Locksmith อะมาเปิดประตูรถให้วันนั้นก็เสียไปหลายร้อยเหรียญเหมือนกันนะคะมันก็เลยทำให้เราอยากจะบอกกับพี่น้องคนไทยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอเมริกามันมีเขาเรียกว่าโปรแกรม Road Assistance Program หรือว่า Roadside Assistance Program ที่มันมากับบริษัทประกันรถด้วย ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้สนใจ เพราะบางคนคือพอมาอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่มาใหม่ๆเนี่ยมักจะเลือกซื้อรถที่เป็นรถมือสองลักษณะกลางเก่ากลางใหม่เพราะอาจจะยังไม่ค่อยมีสตังค์มาก รถใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหา เพราะรถใหม่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้กุญแจรถ มันเรียกว่ากดปุ่ม automatic แล้วมันก็เปิดปิดของมันเองได้ แต่ว่าประเภทรถกลางเก่ากลางใหม่เนี่ยมันยังต้องใช้กุญแจรถอยู่ แล้วบางทีอยู่ๆมันก็ล็อกตัวมันเองอะนะคะ ไอ้บริษัทประกันเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยก็นิยมซื้อแบบราคาถูกที่สุด แล้วก็ไม่ได้ถามด้วยว่าเขามีบริการอะไรบ้าง ไอ้ซื้อราคาถูกที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าจะได้เป็นไม้กันหมา อย่างน้อยฉันมีประกันรถนะไม่ผิดกฎหมายก็โอเคแล้ว โดยที่คุณไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วบริษัทประกันหลายบริษัทนะเขาจะมีโปรแกรม Road Assistance Program ช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ ซึ่งคุณอาจจะต้องจ่ายเพิ่มจากราคาปกติไปอีกประมาณ 5 เหรียญถึง 10 เหรียญต่อเดือนอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ความพรีเมียมหรือว่าแล้วแต่option ที่คุณเลือก นอกจากบริษัทประกันเขาจะ offer บริการเหล่านี้แล้วเนี่ย มันยังมีบริษัทอื่นๆอีกมากมายนะคะ เช่น Triple A Progressive Better World Club นะคะ USS USAA Geico CarCheck Allstate Motor Club AARP OnStar หรือถ้าเกิดคุณใช้บัตร American Express ก็จะมีโปรแกรมเนี้ยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งไอ้บริการเนี้ยเขาให้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปดูว่าคุณจะซื้อแบบธรรมดา หรือคุณจะซื้อแบบพรีเมียมได้นะคะ ในกรณีที่เกิดเหตุแบบเพื่อนเรา มันก็จะมีบริการ tow รถก็คือบริการลากรถนะในกรณีที่รถคุณพังกลางทาง แล้วคุณเป็นผู้หญิงคนเดียว คุณซ่อมไม่ได้ แล้วตอนนั้นมันก็ดึกแล้วด้วยนะคะ บริการลากรถเนี่ยในกรณีรถเสียเนี่ยแล้วแต่ว่าคุณจะซื้อแบบไหนแบบให้ลากรถใน 5 ไมล์ 10 ไมล์หรือว่า 25 ไมล์เพื่อที่จะไปที่ร้านซ่อมรถนะคะ มันก็จะแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน แต่ถ้าร้านซ่อมรถที่เป็นเจ้าประจำของคุณที่คุณเคยซ่อม มันไม่ได้อยู่ในระยะ 5 ไมล์ 10 ไมล์คุณก็อาจจะต้องไปบอกเขาว่าฉันจะขอไปร้านซ่อมรถเจ้าประจำของฉัน แต่ว่าอันนั้นคุณต้องจ่ายค่าเรียกว่าระยะทางเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดเขาจะหา ร้านซ่อมรถที่มันอยู่ในระยะ 5 ไมล์ 10 ไมล์ให้คุณ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ร้านซ่อมรถร้านนั้น คุณจะเอาร้านที่เป็นเจ้าประจำของคุณ คุณก็บอกเขา แต่คุณอาจจะต้องจ่ายเพิ่ม เขาก็จะมีบริการลากรถให้ อันที่ 2 จะเป็นบริการ winching ค่ะ winching ก็คือในกรณีที่รถคุณตกขอบถนน ตกไปในไหล่ทางหรือว่าตกหล่มอะไรแบบนี้แล้วมันไปต่อไม่ได้ เขาก็จะมีบริการยกรถขึ้นให้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะขับรถไปต่อได้ อีกอันนึงเป็นบริการ Jump Start หรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ได้ด้วยนะคะ บางทีแบตเตอรี่ใช้มาแล้วมากกว่า 5 ปีแล้วมันเสื่อมนะ บางทีโดยเฉพาะยิ่งอากาศหนาวๆแล้วมัน freeze จัด คือมันแข็งมากๆ สตาร์ทยังไงมันก็ไม่ติด มันก็แทะๆๆๆอยู่อย่างนั้นนะคะ เขาก็จะมาเรียกบริการมา jump start ให้คุณด้วย หรือบางครั้งก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้คุณได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในกรณียางแตกหรือว่ายางแบนเขาก็จะมีบริการเปลี่ยนให้ที่ตรงนั้นเลยนะคะ ซ่อมให้เลย หรือขับไปอยู่บนไฮเวย์นะทางด่วน ปรากฏว่าไม่ทันได้ดูน้ำมันหมดซะงั้นเขาก็มีบริการเอาน้ำมันมาเติมให้ถึงที่ก็มีนะคะ แต่อาจจะเติมให้ถังหนึ่ง5 แกลลอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบเติมให้เต็มถัง แต่อย่างน้อยคุณก็ยังสามารถที่จะมีน้ำมันนะคะ ในการที่จะเดินทางต่อไปได้ที่จะไปหาสถานีปั๊มน้ำมันใกล้ที่สุดตรงนั้นได้ มีบริการ lockout ค่ะ ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกก็คืออยู่ๆรถมันปิดเองอัตโนมัตินะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็จะมาเปิดประตูให้นะคะ มี mechanical first aid ค่ะ ก็มีการดูซ่อมเล็กๆ น้อยๆ ให้ได้นะคะ เช่นอาจจะมีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยได้นะคะ หรือบางทีหม้อน้ำที่รถคุณมันร้อนเกินไป เขาก็จะเอา coolant นะคะมาเติมให้ด้วย นี่ก็เป็น บริการแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเอาบริการแบบไหน บางทีถ้าเกิดคุณซื้อระดับพรีเมียมคือเอาทุกอย่าง เขาก็จะมีส่วนลด ถ้าเกิดคุณเป็นนักเดินทางที่เดินทางบ่อยๆ ก็จะมีส่วนลดในการเช่ารถในอนาคต หรือว่าส่วนลดในการเช่าโรงแรมในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะทำให้คุณลดภาระไปได้โดยเฉพาะผู้หญิงที่อาจจะต้องมาสู้ชีวิตคนเดียวนะ ขับรถได้อย่างเดียวแต่ซ่อมไม่เป็นนึกออกปะแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตไม่รู้จะเรียกหาใครนะคะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะสมัครไอ้ Roadside Assistance Program ได้ตามพวกบริษัทประกันก็มีนะคะ อะไรพวกนี้ซึ่งอาจจะต้องจ่ายเพิ่มแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะคะ อีกอันนึงที่เราบอกก็คือบางทีรถกลางเก่ากลางใหม่เนี่ยบางทีมันก็จะมีปัญหาแบบนี้แล้วเราก็เลยอยากจะแนะนำว่าบางครั้งคุณอาจจะใช้ magnet ที่สำหรับใส่ spare รถหมายถึงว่า spare กุญแจนะแบบบางทีคุณอาจจะมีกุญแจดอกอื่นที่เป็นดอก extra ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะไปซื้อ magnet แบบนี้นะคะ มันจะเป็นที่ใส่กุญแจดอกสำรอง คุณอาจจะใส่กุญแจบ้านไว้ด้วยก็ได้ กุญแจรถอะไรไว้ด้วยก็ได้ ไว้ในนี้นะคะ คุณซื้อได้ใน Amazon หรือ Walmart ก็ได้มันจะอันละประมาณ 5-6 บาทเท่านั้นเอง 5-6 ดอลนะ แล้วก็ใส่เข้าไป มันจะเป็นแม่เหล็กค่ะ ซึ่งพอคุณใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย คุณสามารถเอาไปติดไว้ตรงใต้ท้องรถนะคะ ที่เป็นแม่เหล็กเหมือนกันก็ได้ ในกรณีที่คุณล็อกตัวเองเอง แล้วคุณไม่มีกุญแจ ตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจสำรองที่คุณสามารถที่จะเปิดเองได้ หรือในกรณีที่คุณล็อกตัวเองไว้ใน หมายถึงว่าเอากุญแจลืมทิ้งไว้ในบ้าน แล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ ฉันไม่มีกุญแจเปิดเข้าบ้านนะคะ คุณก็อาจจะใช้กุญแจสำรองอันเนี้ยติดเอาไว้ที่ใต้รถก็ได้ ในกรณีที่คุณอยากจะเข้าบ้าน หลายคนก็มีกุญแจบ้านสำรองแอบซ่อนเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นตามกระถางต้นไม้ ตามพรมเช็ดเท้า ตามอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณจะซ่อนนะ แต่มันก็มีแบบบางอันที่เป็นหินปลอม เป็นกุญแจที่ซ่อนหินปลอม มันเป็นรูปของหินนะคะ แต่ว่าเปิดแล้วก็เอากุญแจซ่อนได้ก็มีนะ สำหรับในกรณีที่อยากจะซ่อนกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ คุณก็สามารถที่จะไปหามาได้ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คืออย่าให้มันดู obvious มากนัก อย่าให้มันดูแบบโจรดูแล้วรู้เลยว่านี่เป็นที่ซ่อนกุญแจอะไรประมาณนี้ แล้วที่สำคัญคือหลายคนมักจะลืมว่าตัวเองไปซ่อนไว้ที่ไหน นี่คือปัญหาหนักอีกปัญหาหนึ่งนะ หลายคนซ่อนแล้วก็จำไม่ได้ นี่ก็สำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะคะ แล้วก็เกิดปัญหากรณีใกล้ๆเคียงกับเพื่อนเราแบบนั้นก็สามารถใช้บริการแบบนี้ได้นะคะ อีกอันนึงก็คือมีคนถามว่าอยากจะตัดชุดไทยในอเมริกาบ้าง เพราะว่าบางทีอยากจะไปวัด บางทีไปงานแต่งงาน หรืออยากจะจัดงานแต่งงานที่นี่ แต่ไม่รู้จะไปตัดซื้อชุดไทยได้ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เว็บไซต์ค่ะ รู้สึกจะเป็น Thai Dress in USA นะคะ ไว้ในความเห็นที่ 1 เขาก็จะมีขายชุดไทยชนิดที่แบบตัดสำเร็จมาแล้วหลายชนิดนะคะ หรือว่าชุดไทยที่คุณจะสั่งตัดตามแบบของคุณก็ได้ ลักษณะความอ้วนผอมเพื่อที่จะให้ฟิตกับรูปร่างของคุณนะคะ คุณก็ไปสั่งตัดกันเอาเอง แบบที่คุณต้องการ แล้วก็จะมีผ้าไหมต่างๆหลายชนิดให้คุณเลือกค่ะ อีกอันนึงที่ มีคนถามมานะคะ คือเรื่องของการขายของส่วนเกินในบ้านนะคะ มันจะมี2แบบก็คือบางคนนี่เป็นนักช็อปชอบซื้อของเข้าบ้าน ซื้อไปซื้อมาแล้วของมันก็เยอะจัดนะคะ หลายคนใช้วิธี garage sale ก็คือคล้ายๆเปิดท้ายขายของอ่ะ ก็จะเปิดเลือกเอาเสื้อผ้าหรือข้าวของที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็มาเลหลังขายแบบถูกๆ บางคนก็อาจจะใช้หน้าบ้านตัวเองนี่แหละ เป็นที่ขายเอามาวางกองๆไว้เลย ใครจะมาซื้อก็มาเลือกดูในราคาถูกๆ อันละบาท อันละบาท 2 บาท 5 บาท 5 ดอล 3 ดอลอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีเขาก็เปิดการาจหรือว่าเปิดเขาเรียกว่าโรงจอดรถเป็นที่ขายของ แต่ลักษณะนี้เป็นลักษณะที่คุณยังคงอยู่ในบ้านเองนะคะ ยังไม่ได้ย้ายไปไหน แค่เพียงแค่อยากจะ รื้อของบางอย่างที่ไม่ได้ใช้เอามาเปลี่ยนมาเป็นสตางค์ แต่ทีนี้มันจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภท ภาษาอังกฤษเรียกว่า estate sales ค่ะ เขาเขียนกันอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของบางทีคุณได้รับมรดกจากผู้ตายนะคะ เช่นสามีคุณเนี่ย คนบางคนนะชอบสะสมของในเวลาที่ตัวเองมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟ บางคนสะสมไว้เป็นร้อยๆใบนะคะ อุปกรณ์ซ่อมรถเยอะมากนะคะ บางคนเป็นช่างซ่อมนะ หม้อชามรามไห คริสตัลสวยๆ ที่มัน match กันเป็นร้อยๆพันๆอันนะคะ ของกระจุกกระจิกแต่งบ้าน บางคนมีตู้โชว์ในบ้านเนี่ยเป็นหลายๆตู้เลย แล้วก็ในนั้นก็จะมีของกระจุกกระจิกเต็มไปหมด บางคนก็ชอบสะสมกล่องเพลงพวก music box นะคะ มีพี่คนนึงส่งมาให้เราดูนะว่าสามีเก็บกล่องเพลงเอาไว้ 200-300 กล่องนะ เป็นตั้งแต่ยุคแรกๆ จนกระทั่งมีเป็นเซตเป็น match กัน บางคนสะสมผ้าพันคอเป็นร้อยๆอัน ทั้งนั้นที่มีอยู่คอเดียวเนี่ย แล้วก็พวกของเล่นพวกของสะสมต่างๆ ทีนี้ เวลาบางคนเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่นผู้ตายเสียชีวิตไป แล้วยกบ้านหลังเนี้ยให้ บางทีลูกหลานเขาไม่ได้อยากได้ของที่มันเป็นของสะสมอันนั้นน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าลูกหลานเขาไม่ได้เห็นคุณค่านะ แต่ว่าบางทีเขาก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วฉันจะเอาไปทำอะไรวะ แก้วกาแฟเป็นร้อยๆฉันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดบางคนเขาเห็นคุณค่าเขาคิดว่าจะเก็บต่อเป็นรุ่นสู่รุ่นก็ได้ แต่หลายคนเขาไม่ได้เห็นว่ามันมีประโยชน์อะไรกับเขา เขาก็อยากจะขายหมดเลยทั้งบ้าน หรือบางคนเป็นลักษณะที่ว่าโอเคสามีเสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว อยากจะขายบ้านหลังนี้กลับเมืองไทย แต่สามีนี่แบบแม่เจ้าของเยอะมาก คุณเห็นฝรั่งบางบ้านนะ ถ้าคุณเข้าไปนะบ้านเขาจะเหมือนพิพิธภัณฑ์เลย มีของเยอะมากนะ สะสมเอาไว้เนี่ย บางทีคนที่อยู่ข้างหลัง ก็จะงงว่าเราจะทำยังไงต่อ อันนี้มันทำให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งเลยนะว่า เวลาที่คุณตายคุณเอาอะไรไปไม่ได้ติดมือไปไม่ได้สักอย่างเลยที่สำคัญก็คือว่าไอ้สิ่งที่คุณเป็นของรักของหวงของคุณทั้งหลาย คนที่อยู่ข้างหลังอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งเดียวกับที่คุณเห็น อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับที่คุณรู้สึก หรือบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกเสียดายของของคุณเหมือนกัน แต่ครั้นว่าเขาจะเก็บไว้ 200-300 ชิ้นเนี่ยมันก็ใช่ที่นึกออกปะในกรณีแบบนี้ที่คุณอยากจะขายแบบ empty house นะ หรือว่าบางทีคุณหย่ากันกับสามีคุณแล้ว แล้วอยากจะแบ่งบ้านสัดส่วนเป็นสินสมรสกันคนละครึ่ง แต่ว่าบ้านมันของเยอะจัด คุณสามารถที่จะใช้บริการ company ที่เรียกว่า estate sale แบบนี้ได้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ทุกเมือง แล้วก็ทาง estate sale เนี่ยเขาจะเข้ามาดู เช่นสมมุติคุณคิดว่าคุณจะใช้บริการ เขาก็จะมาทัวร์บ้านคุณว่ามันมีอะไรขายได้บ้าง บางทีเขาจะจัดกลุ่มกันเป็นเซตเลย เช่นบางคนมีแก้วกาแฟเป็น 200-300 แก้ว มีผ้าพันคอเป็น 200-300 อัน มีของสะสมเป็นพันๆชิ้นเนี่ย เขาจะเอาไปช่วยโฆษณาขายเป็น auction auction หมายความว่าเป็นประมูลเลย เพราะมันก็อาจจะมีคนที่รักแก้วกาแฟแบบเดียวกับสามีคุณ รักของกระจุกกระจิกแบบสามีคุณที่เขากำลังเป็นนักสะสมเหมือนกัน เวลาเขามาซื้อ เขาจะได้ซื้อแบบยกล็อตเอาไปเลย 200-300 ชิ้น จะได้ไม่ต้องไปขายสเปะสปะทีละชิ้น 2 ชิ้นนึกออกไหมคะ แล้วก็เขาจะมา เอามาขายโฆษณาให้คุณทุกสิ่งอย่าง บริษัท Estate Sale เนี่ยเขาจะทำให้คุณทุกสิ่งอย่าง เรียกว่าคลีนบ้านกันให้เลยนะคะ ให้คนมาเลือกซื้อกันไปเลย แล้วคุณก็จะได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำแล้วก็จะได้ขายบ้านได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็จะคิดบริการเหมือนกับคิดเปอร์เซ็นต์จากการขายของคุณด้วย ซึ่งตรงนี้ก็มีหลายคนถามเรามาในกรณีที่สามีฝรั่งเสียชีวิต แล้วก็ทิ้งสมบัติไว้เต็มบ้านไปหมดเลย โดยที่ภรรยาก็ไม่รู้ว่าฉันจะเอาอันนี้ไปทำอะไร อย่างน้อยสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเงินนะคะ ให้คุณสามารถที่จะเอาไปตั้งตัวได้ดีกว่าเอาไปโยนทิ้งนะ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะมีคุณค่าสำหรับคนบางคนที่เขาเป็นนักสะสมสิ่งเดียวกันเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราก็ตอบคำถามแค่นี้ก่อนนะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ วันนี้สวัสดีนะคะ